สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้วันพุธที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ กิจกรรมแรกของการพบกันในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมการคัดลายมือค่ะ ครั้งนี้นะคะจะเป็นครั้งที่ 7 แล้วค่ะ วันนี้คุณครูมีคำในบัญชีคำพื้นฐานสำหรับนักเรียนป.1 นะคะ ที่คุณครูเอามาให้เด็กๆคัด ก็เพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์ เด็กๆจะต้องสอบอ่านสอบเขียน ซึ่งจะเป็นคำพวกนี้ล่ะค่ะ ที่จะนำมาให้พวกเราทั้งคัดและเขียนแล้วก็อ่านนำไปแต่งประโยคกันค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูนำมา 6 คำ และตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะเป็นวันละ 10 คำแล้วนะคะ คำที่ 1 ค่ะ กู เก๋ เก่ง เก็บ เกม เกเร อ่านเป็นคำแล้วมาสะกดคำกันค่ะ กออูกู กอเอเก เกไม่ตี เก๋ กอเองอเกง เกงไม่เอก เก่ง กอเอบอเก็บ กอเอมอเกม กอเอเก รอเอเร เกเร เดี๋ยวอ่านเป็นคำอีกครั้งนะคะ กู เก๋ เก่ง เก็บ เกม เกเร เด็กๆ คะ การคัดลายมือทุกครั้ง เด็กๆ จะต้องเขียนวันที่ค่ะ จากนั้นเขียนครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ไล่คำที่ 1 2 3 4 5 6 จบท้ายด้วยชื่อของตัวเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ชื่อ เขียนสวยๆนะคะ แล้วขีดเส้นใต้ทุกครั้งค่ะ ถ้าเส้นบรรทัดเหลือ เขียนต่อเลยนะคะ ไม่ต้องเปิดหน้าใหม่ค่ะ จะได้เป็นการประหยัดค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ต้องหาเงินมาซื้อสมุดคัดลายมือบ่อยๆค่ะ หลังจากที่คัดลายมือเสร็จแล้ว วันนี้เด็กๆจะได้เรียนอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ในวันนี้นะคะ เป็นวันพุธ เด็กๆได้เรียนคัดลายมือแล้ว ทำกิจกรรมโฮมรูมที่คุณครูชี้แจงแล้วว่าจะมีการอ่านเขียนนะคะ ในช่วงสอบอ่านสอบเขียนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูในคำสระเอะนะคะ จากนั้นเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ ส่วนการงานและวิทยาการคำนวณจะบูรณาการกับภาษาไทยและคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ เด็กๆตั้งใจคัด ตั้งใจฝึกอ่าน ตั้งใจเรียนนะคะ เราอาจจะได้เจอกันที่โรงเรียนเร็วๆนี้ ตอนนี้คุณครูกำลังเตรียมความพร้อมที่โรงเรียนเพื่อต้อนรับเด็กๆกันค่ะ แต่ยังรออนุญาตจากสคบค่ะ ว่าจะให้เราเปิดเมื่อไหร่ แล้วพบกันที่โรงเรียนนะคะเด็กๆ